สวัสดีครับ มาอัปเดต หลังการตัดแต่งกิ่งองุ่นนะครับ อันนี้หลังจากตัดแต่งกิ่งสั้นนะครับ ก็จะ การตัดแต่งกิ่งสั้นเนี่ยเพื่อรีเซ็ตกิ่งให้มันมีความแข็งแรงนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะตัดกิ่งเพื่อให้มีผลผลิตในช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็คือตัดสั้นเพื่อมีกิ่งยาวๆนะครับ เพื่อให้ช่วงหน้าหนาวก็จะสามารถมีกิ่งที่สมบูรณ์ยาวตัดได้ผลผลิตเยอะนะครับ ตามจริงการตัดสั้นนี้ก็จะทำให้มีผลผลิตด้วยนะครับ แต่กรณีของผมเนี่ยไม่ได้สะสมอาหารนะครับ ก็คือสะสมอาหารแค่หกวัน หกวันแล้วก็ตัดสั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเลยเวลาในการเลยเวลาในการตัดแต่งกิ่งแบบสั้นมา สองสาม เดือนนะครับ ถ้าจะสะสมอาหารก็ต้องรออีกสามเดือนนะครับคือสะสมสองเดือนแล้วงดน้ำอีกหนึ่งเดือนประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณสามเดือน ซึ่งมันไม่ทันนะครับ ไม่ทันที่จะทำให้กิ่งมันยาว เพื่อที่จะตัดแต่งกิ่งในช่วงหน้าหนาวเดือนกันยาตุลา มันไม่ทันนะครับ ก็เลยตัดสินใจตัดสั้นไปเลย ซึ่งผลก็ก็ลุ้นว่าจะมี มีดอกหรือเปล่าผลที่ออกมาก็คือแทบไม่มีเลยนะครับ <laughs> แต่อันนี้ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับเนี่ย มีอยู่ห้าช่อถึงสิบช่อนะครับ ซึ่งเป็นช่อเล็กๆ โดยส่วนใหญ่จะไม่มี ไม่มีดอกนะครับ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ได้สะสมอาหารนะครับ ถ้าสะสมก็ต้องสามเดือน ซึ่งก็ไม่ทันอีก ไม่ทันที่จะ ทำกิ่งไว้สำหรับ ฤดูหนาว ดังนั้นช่วงนี้เมื่อตัดกิ่งสั้นแล้ว ก็จะมีเรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแล กิ่งให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ดูแลใบ ให้ เขียวเข้ม ใบใหญ่ กิ่งสมบูรณ์ไม่มีโรคแมลงไม่มีเชื้อรา เพื่อรอตัดแต่งกิ่งสะสมอาหาร แล้วก็ตัดแต่งกิ่งในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาประมาณนี้นะครับ งั้นกิ่งพวกนี้ก็ ต้องดูแลนะครับ มีแขนงอย่างเงี้ย เราก็เด็ดแขนงออก เพื่อ ให้ตา ตรงนี้นะครับไม่มี ไม่มีกิ่งแขนงรบกวนนะครับทำให้ตาสมบูรณ์ เมื่อ ฤดูหนาวเราก็จะตัด กิ่งยาวแบบยาวนะครับ ซึ่งตาพวกนี้ก็จะสมบูรณ์แล้วออก เป็นกิ่งแล้วก็มีผลผลิตให้เรานะครับ งั้นช่วงนี้ก็มีหน้าที่ดูแลให้กิ่งแข็งแรงสมบูรณ์นะครับเนี่ยแขนงก็เด็ดทิ้งวิธีวิธีการดูแลนะครับ อันนี้ก็ มี ยอดยื่นมาอีกยอดหนึ่งก็เด็ดทิ้งยอดเล็กๆนะครับ ผมจะไว้ใบสัก สิบถึงสิบห้าใบนะครับ แล้วผมก็จะเด็ดยอด เพื่อคุมให้ ให้ยอดที่มันยอดอื่นที่มันเล็กๆโตเท่าทันกันนะครับ จะได้สม่ำเสมอแข็งแรงเท่ากัน ดูแลเรื่อยๆทุกวันนะครับ ก็เด็ด เด็ดยอด เล็กๆออก เด็ดแขนงนะครับเล็กๆออก นี่ยังไม่ครบ สิบใบถึงสิบห้าใบก็ยัง ไม่ต้องเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดก็เด็ดตรงนี้ ซึ่งก็จะทำให้ใบใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังใบยังไม่ครบนะครับ ผมจะไว้สิบถึงสิบห้าใบนะครับ ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งมาแล้ว ประมาณสามสิบวันนะครับ ตัดแต่งกิ่งเมื่อเจ็ด เจ็ดพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด และตอนนี้วันนี้คือวันที่ วันที่ห้ามิถุนายนนะครับ ก็ตกประมาณสามสิบวัน นี่ถ้ามีดอกนะครับ ก็จะเป็น ดอกเล็กมากนะครับเนี่ย แขนงไหนที่มันเล็กๆไม่สมบูรณ์เราก็เอาออกนะครับ ก็ต้องดูแลแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่า กิ่งจะ กิ่งจะยะยืดยืดยาว มีใบแปดถึง มีใบสิบถึงสิบห้าใบนะครับ ใบใหญ่เขียวเข้ม ถึงตอนนั้นก็จะเด็ดยอด เพื่อให้ ยอดที่เล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตเท่าๆกันนะครับ วิธีการดูแลก็ ช่วงนี้ก็ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็ใส่ สูตร สิบหก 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 นะครับ อันนี้ อันนี้ผมใส่นะครับ คนอื่นจะใส่ สิบห้า สิบห้า อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ใส่ อย่างผมใส่ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ เพราะต้นประมาณ อายุประมาณสามปี สามปีแล้วครับ ใส่สองร้อยกรัม อีก อีกสัปดาห์หนึ่งก็ใส่ พวกจุลธาตุ ผมก็โรยไปตรงนี้นะครับ โรยไปรอบๆ สิบหก สิบหก ก็ใส่ รอบๆ เป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ บางครั้งผมมีแคลเซียมโบรอน ผมก็ ลดโคนต้นเหมือนกัน ส่วน ส่วนทางใบนี้ก็ ป้องกันช่วงแรกก็จะป้องกันเชื้อรานะครับ ใช้แมน แมนโคเซป สัก สามสี่ วันแล้วก็มาดูทีบางครั้ง รอบที่แล้วมีราดำนะครับ ที่เกิดจากการ พวกเพี้ยแป้งมา มีมดเอาเพี้ยแป้งมาขึ้นต้นองุ่นนะครับ หรือบางทีองุ่นมันมีน้ำหวานเลอะ ก็จะเกิดราดำนะครับ ผมก็ใช้ รากำจัด เชื้อรากำจัดราดำด้วยนะครับ เอ่อ จะจะยาจำไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วก็ บางครั้งก็จะมี เพลี้ยแป้ง กับเพลี้ยหอยอยู่ในบนต้นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ อาจจะทำให้ต้นเราตายได้นะครับ ดังนั้น ก็หายากำจัดเพลี้ย แป้ง เพลี้ยหอย มาฉีดด้วยนะครับ ผมก็จำ ชื่อตัวยาไม่ได้อีก เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ เพลี้ยแป้งกับเพลี้ยหอยแต่ช่วงหลังสังเกตเห็นมาเมื่อ องุ่นรอบที่ผ่านมานะครับ ก็เพิ่งไปซื้อมา จำชื่อตัวยาไม่ได้ ตรงนี้นะครับนี่สังเกตดูตรงนี้ก่อนหน้านี้เป็นรานะครับ น่าจะเป็นราดำ ทำให้เปลือกตรงนี้หายไปเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ไม่ไม่งอก ตายไปเลย และอีกตัวหนึ่งก็ที่ผมใช้นะครับ ปิโตรเลียมออยล์นะครับฉีด ช่วงตัดแต่งกิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่ออาจจะทำให้ไปอุดตัน เพลี้ยแปะเพลี้ยแป้ง อุดตันลมอากาศหายใจพวกแมลงต่างๆที่ซ่อนอยู่บนต้นองุ่นนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ใช้นะครับ แล้วก็ เมื่อมันสะอาดดีก็เราก็ ใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็ใช้แคลเซียมโบรอน สามสี่ วันครั้งแล้วก็มาฉีด จุลธาตุนะครับ พวกจุลธาตุ สลับกับ แคลเซียมโบรอน ในช่วงแรก ผมก็ใช้ บำรุงใบช่วงแรกๆที่คิดว่าจะมีผลหรือไม่มีผล ใช่ไหมครับเราผมจะใช้ปุ๋ยสูตรศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ช่วงแรกๆนะครับ หรือจะใส่พวก จุลธาตุพวกสังกะสีได้ด้วยก็ดีครับ แต่หลังจาก ให้ไปช่วงแรกแล้วก็ไม่ได้ให้นะครับศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ให้ช่วงแรกคราวนี้ มาดูแล้วก็ไม่ค่อยมีผลผลิตแล้วก็ผ่านมาแล้วนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่นะครับ แต่ก็ให้แคลเซียมโบรอนให้จุลธาตุสลับกันไปครับ ทุกสี่วันทุกห้าวันนะครับ แล้วนานๆทีก็ฉีดยาคุมเชื้อรา ช่วงแรกนะครับ ถ้ามันได้ปุ๋ย สิบหก สิบหก เสร็จแล้วก็จะมีจุลธาตุ แล้วมีแคลเซียมบอรอนเนี่ยสลับกันไป แล้วก็ฉีดป้องกันเชื้อรานะครับ ใบก็จะเขียวเข้มนะครับ แต่นี้ตอนนี้ยังก็ยัง ยังไม่ ยังไม่ ใบมันยังไม่ค่อยแก่เลยครับ มันก็ยัง ไม่เขียวเข้มเท่าไหร่ ช่วงแรก กิ่งมีบางส่วน ยังไม่งอกนะครับ อาจจะตายเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ แดดร้อนมาก มีสิทธิ์ที่จะ ตาไม่แตกออกมานะครับ มีหลายจุดอยู่เหมือนกันเนี่ย ประมาณ แถบหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ อาจจะอากาศร้อนช่วงนั้นไปงดน้ำด้วย เพื่อให้องุ่นมันหวานนะครับ ช่วงนั้นแดดร้อน อาจจะ กิ่งตรงนี้อาจจะตายนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ยอมงอก แต่ด้านนี้งอก ด้านนี้งอกแต่ อีกด้านนี้นี่ ไม่ยอมงอก ไม่เป็นไรครับ กิ่งไหนตายก็ตัดทิ้งไป อันนี้ก็ไม่งอกนะครับ ในด้านนี้ทั้งแถบเลย ไม่ยอมงอก ไม่ยอมแตกกิ่งอาจจะ หรือแตกช้า แต่ตอนนี้เริ่มเหมือนจะตายแล้ว ไม่ยอมปริออกมาเลยนานแล้วนะครับ ตาไม่ยอมแตกเป็นทั้งแถบเลยนะครับ แต่ด้านนี้นี่ทั้งแถบเหมือนกัน งอกหมด น่าจะเกี่ยวกับความร้อนด้วย ก็ต้องดูแลกันไปนะครับนี่เอามาอัปเดตให้ดู นี่ส่วนนี้ก็ไม่งอก ไม่แตกตา น่าจะตาย สี่ห้ากิ่ง คราวที่แล้วมีผลผลิตเยอะครับ ก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้มันต้นมันโทรมนะครับ นี่ก็มีดอกอยู่ แต่มันดอกเล็กๆนะครับ สรุปแล้วมีสักสิบดอกได้นะครับ สิบช่อ ก็ สิบช่อนี้ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ประดับไว้ทดลองดูเล่นๆนะครับ อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ทำแบบไร้เมล็ดนะครับ เพราะว่าน้ำยา ทำให้ไร้แบบไร้เมล็ดก็ ต้องจัดซื้อนะครับ ซึ่ง มีน้อยคงไม่ได้อาจจะไม่ได้จัดซื้อนะครับ ก็คือทำแบบธรรมชาติไป แต่จะใส่ ขยายลูกอะไรนะครับ แต่ว่าไม่มีการว่าจะไม่สลายเม็ด เพราะน้ำยาสลายเม็ดก็หมดแล้วนะครับ ต้องจัดซื้อใหม่ มีน้อยก็คง ไม่สลายเม็ดนะครับ โอเคครับ มาอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับ